ขึ้นหัวอย่างนี้ว่าจีน รับสแกมเมอร์ ยิงเป้าพันคน เขายิงจริงๆครับ เขายิงจริงๆ ก็ตกลงกันกับเมียนมา เมียนมา ก็ใช้ เขาเรียกอะไร เครื่องบินรบไอพ่น ถล่ม KK Park ที่ใกล้ๆชเวโกโกฝั่ง ชายแดน ราบพนาศูนย์ไปเมื่อเดือนที่แล้ว ไอ้พวกสแกมเมอร์ทั้งหลายก็หนีเข้ามาในประเทศไทยเป็นพันคนแล้วยังอยู่ที่ชายแดนยังเข้าไม่ได้ถูกทหารกักไว้ ก็ปรากฏว่ารายงานไปถึงประเทศจีนครับ จีนเขาก็ บินมารับสแกมเมอร์ กลับไปเป็นพันๆคนครับ หลังจากหนีตายจาก KK Park จีนส่งเครื่องบินมาเลยครับ มารับตัวสแกมเมอร์หนีตายจาก KK Park ทยอยกลับไป ประเทศจีนทยอยกลับไปประเทศจีนวันละ6เที่ยวบิน4วันก็เป็นพันกว่าคน วันแรกส่งตัวไป300คน ก็เข้าหลักประหารหมดแล้ว ยังเหลืออยู่อีกครับ ที่จะต้องนำกลับไปน่าจะ ประมาณสัก 2,000 คนกระมัง น่าจะเกือบถึง 2,000 คน ทีนี้หลังจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU กองพลที่ 6 กับฝ่ายทหารเมียนมากองพลที่ 22 ที่บ้านเมียนละบาดป่านจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ซึ่ง ไอ้เมืองเมียวดีเนี่ยหรือบ้านมินละป่านเนี่ย มันอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่โกนเกณฑ์หมู่ที่ 4 ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตอนนี้ ยังรุนแรงอยู่ ยังคงความรุนแรงอยู่ และยังคงการสู้รบกันตลอดวันตลอดคืนโดยเฉพาะกลางคืนแทบตลอดคืน ทำกันแทบทุกวันครับยิงกันแทบทุกวันพม่าเขาไม่ยอมนี่ ไอ้กองกำลังของเคเคมันก็สู้แหลกเหมือนกันตายเป็นตายไอ้ที่หนีก็หนี ความสูญเสียตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตายกันเท่าไหร่บาดเจ็บกันเท่าไหร่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยครับ ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทย ทางด้านทหารคือพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร ก็ได้ปิด ท่าข้ามทุกจุด ไม่มีเหลือปิดหมด เพื่อไม่ให้มีการข้ามไปข้ามมาระหว่างประชาชนกับประชาชนและกลุ่มอื่นๆในช่วงสถานการณ์การสู้รบ ตอนนี้ปิดกันมาหลายวันแล้ว ยกเว้นการไปมาได้ตามปกติบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ที่บ้านริมเมย ที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ทีนี้ เครื่องบินของจีน ก็มารับ ไอ้ที่แพแตกมาจากเมียวดี กับเคเคปาร์ค มาขังไว้ที่แม่สอด เครื่องบินจีนของรัฐบาลจีนก็บินมาจอด มาลงที่สนามบินแม่สอดที่อำเภอตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก็ได้ประสานงานกับ ฝ่ายไทย โดยสถานทูตจีนประจำประเทศไทย ในการที่จะติดต่อขอรับสแกมเมอร์ที่จับได้ทั้งหมดเนี่ยพันกว่าคนเนี่ยส่งกลับ ไปประเทศต้นทางคือประเทศจีน เขาบินเที่ยวบินละ50คนนะครับ50คน ใช้เป็น10เที่ยวบิน บินเช้ากลางวันเย็น นะบินเช้าบินเย็น ทางประเทศจีนเขาก็ส่งสายการบินไชน่าเซาเทิร์นแอร์ไลน์ มารับที่กลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีน มารับกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีน วันละ4เที่ยว ช่วงบ่ายก็อีก2เที่ยวบิน รวมสแกมเมอร์ชาวจีนเดินทางกลับประเทศจีน เมื่อวันก่อนนี้300คน ซึ่งกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนได้เดินทางมาจากสถานที่กักกันบริเวณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346ซึ่งสำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง ซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากอำเภอแม่สอดและบริเวณสะพานมิตรภาพ เมียนมาแห่งที่2คือการส่งชาวจีนกลับประเทศคราวนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย ใช้เวลาดำเนินการขนส่ง6เที่ยวบิน ใช้เวลาถึง4วันนะครับ